สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้า ลานสักอุทัยธานีนะครับ ก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse ให้กับคุณเบลนะครับ เป็นบ่อที่สองกันแล้วนะครับ เป็นบ่อที่สองกันแล้ว คุณเบลอยู่บ้านดอยงามนะครับ หมู่ที่เจ็ด ตำบลดอยงาม อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปในบ่อนะครับ บ่ออยู่ในห้องเก็บนี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ให้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คิว สูงสูง เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ท่อที่เราลงไปเป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เป็นท่อ สอง นิ้ว ระดับน้ำที่เราเจอ แปด เมตรนะครับ เราลงกันไปทั้งหมด หก ท่อนนะครับ อุปกรณ์ตู้ control อยู่ในนี้นะครับ ส่วนแผงก็เป็น สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ mono half cell นะครับ นะครับ ลงกันเต็ม steam ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใกล้ๆกันเลย ผมก็กลัวต่อนะครับ ต่อดุนะครับ เดี๋ยวไปดูให้ดูต่อนะครับ เห็นรังต่อไหมครับ นะครับ ดุมากนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างทางคุณเบลเขาได้ทำไว้ให้รอเราแล้วนะครับ สิบสองแผงนะครับ เต็มที่ ในร่องนี้จะเป็นป่าพริกนะครับ เป็นพริกกำลังมีเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับ สิบสองแผง mono half cell นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ ขนาดแดดสลัวสลัวนะครับ น้ำใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไฟผสม ชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับ ซึ่งทางคุณเบลได้ให้เรามาติดตั้งเป็นชุดที่สองแล้วนะครับ ซึ่งชุดแรกได้ติดตามผลงานของเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ทางร้านดีมากนะครับ ก็ให้เรามาทำเป็นชุดที่สองนะครับ ซึ่งชุดแรกก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ คุณเบลแล้วก็ผู้อุปการะคุณทางร้านนะครับ ที่อุดหนุนสินค้าทางร้านนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นู่นนะครับ ซึ่งบ่อแรกที่เรามาทำกันนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อยู่ตรงนู้น ปีนี้ก็ติดต่อมาอีกนะครับ ให้เรามาติดตั้งบ่อที่สองนะครับ ที่นี่นะครับ บริเวณโดยรอบก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผืนนานะครับ อยู่ติดภูเขาก็จริงนะครับ แต่น้ำที่นี่ดีจริงๆนะครับ นี่ติดตามกันมาเรื่อยๆนี่นะครับ ทางนู้นก็ใช่นะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเดี๋ยวก็จะตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ที่เป็นสวนลำไยนะครับ อันนี้เป็นเถียงนานะครับเขาเรียกเถียงนานะครับที่บ้านเรียกเถียงนาแต่ผมไม่รู้ทางนี้เรียกอะไรนะครับ ถ้าเป็นทางใต้เขาเรียกหนำหนำนะครับ กระหนำ อันนี้ก็เถียงนานะครับบรรยากาศดีนะครับ น้ำดีนะครับ ไม่ผิดหวังก็เลยจริงๆนะครับ ไฮบริดนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดผสมไฟอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้น้ำแรงๆแบบสะใจนะครับ เนี่ยสุดยอดเลยนะครับท่านอยากได้น้ำแรงๆนะครับนี่นะครับสิบสองแผงนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมเปิดสองระบบเลยนะครับทั้ง เอ ซี ดี ซี เลยนะครับถ้าท่านอยากได้น้ำแรงๆนะครับท่านต้องเล่นกันให้เต็มระบบอย่างนี้นะครับ ท่านจะไปเล่น สี่ห้า แผงจะให้มันแรงเท่ากับสิบสองแผงนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่มีเกจโวลต์บอกนะครับ สองร้อยสิบหกโวลต์นะครับ แปดจุดเก้า แอมป์นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับนี่แล้วก็องศาอุณหภูมิความร้อนในกล่องก็ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ระบบสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูนะครับ พ่อคุณเบลนะครับ ต้อนรับประทับใจมากนะครับ นี่นะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับอำเภอพานเชียงรายนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิป ดีๆไว้ที่ เชียงรายอำเภอพานนะครับ ต้องขอขอบลูกค้าทุกๆท่านมากนะครับติดตามเราได้ที่ YouTube และ Facebook นะครับโซล่าเซลล์มังกรฟ้าอุทัยธานีนะครับผม ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ